หม่าล่าพริกเขียว
ต้องกินกับข้าวเลยอันนี้ที่เด็ด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Make A List Eat with Alek ครับผมวันนี้นี่เรียกว่าแต่งตัวมาเข้ากับธีมที่มีโอลิมปิกเป็น main หลักของเราในวันนี้โอลิมปิกนี่กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วครับผมมันคือเทศกาลที่ยิ่งใหญ่นะคุณผู้ชมทานโทษ เห็นถืออะไรอยู่นี่คบเพลิงนะครับ ทำตะแดมทำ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 เดี๋ยวผมขอทำการเปิดพิธีก่อนครับไป เหนื่อยอยู่นะเทศกาลโอลิมปิกมันยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้มันก็มีเทศกาลหนึ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันครับผมกับ The Mall Life Store Flavors of the Season ความอร่อยจัดหนักแห่งฤดูกาลครับผมซึ่งจะมีเพียงแค่สุดยอดนักกินเท่านั้นที่จะได้คว้าดีลสุดพิเศษไปครองครับผม
ทีมอะเตรียมเกมไว้ให้แข่งด้วยนะ
แข่งกับใคร
งั้นเปิดตัวคู่แข่งเลยไหม
ได้ดิใครอะเก่ง
อันนี้สูสีสุดๆเลยนะ
บ้าจะมีเหรอมาร์ทเหรอมาร์ทมาอีกแล้วเหรอไม่ใช่มาร์ทนะ โอ้โหผมเปียเกิดกระแทกหน้า ตัวนี้จะมากินสู้เล็กได้ไง
โหพี่เล็กจำไม่ได้หรอที่เราไปเดินตลาดกันมา
คนเนี้ยนะ ก็ได้กินน้อยไง
กินสุนะกินสุ
โอ้ยก็กินคือได้เป็นคนกินเก่งแต่สุดท้ายมันก็เอาชนะพี่ไม่ได้อยู่แล้ว5 ล้าน 5 เกมใช่ไหมเอาให้ได้สักแต้มเถอะ
โอ้ มันดูถูกกันเกินไปแล้วโว้ยเดี๋ยวมาเจอกัน
เอาให้ได้สักแต้ม โว้ยเหรอโว้ย งั้นเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าได้สักคะแนนจากผมหรือเปล่าใครจะเป็นผู้ชนะใครได้เป็นสุดยอดนักกินพร้อมๆกับการตามหา Great Food Good Taste ด้วยกับวันนี้ที่ The Mall Life Store บางกะปิ Flavor of the Season ครับผม
ถ้าให้สองคนนี้ไปลงแข่งเล่นกีฬาโอลิมปิกคิดว่าจะไปเล่นกีฬาอะไรกันคะ
ชอบดูเขาที่เขา figure skate อะ
มันแบบ
อ๋อนี่คือเตรียมกระโปรงมาเพื่อหมุนตัวจังหวะเมื่อกี้เลยปะ
มันพอดีเลยเนาะ
ถ้าเป็นพี่พี่อยากบัลเล่ใต้น้ำโชว์หนึ่ง step เวอร์ปะ
พี่ได้กูคะต้องใจเลยต้องได้เหรียญแล้วนะ
เขามีแข่งกินจุด้วยถ้าเกิดแข่งกินจุเนี่ยพี่ว่าพี่เป็นตัวแทนประเทศไทยได้แต่แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ The Mall Life Store บางกะปิเนี่ยของกินเขาเยอะมากโดยเฉพาะเนี่ยชั้น 3 โซนของกินเลยพร้อมไหมวันนี้
พร้อมมาก
ทีมงานแอบถามว่าเอ๊ะเห็นเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไงจะกินจุหรือเปล่า
ชอบกินค่ะกินได้
อ่ะงั้นร้านแรกเลยไหม
ปะ
ร้านแรก เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยครับผมร้านนี้คือร้าน Shining Taste Braised Pot Express นะครับผมร้านนี้คือเป็นเหมือนหม่าล่าเป็นหม้อเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นพะโล้หม่าล่าที่อันดับหนึ่งของจีนเลยซึ่งเขามาเปิดที่นี่เป็นสาขาแรกวัตถุดิบให้เลือกเป็น100
ยังไงคะ
ชนิดเลย ลองไหมพะโล้หม่าล่าเป็นไง
ปะ รอไม่ไหวแล้วค่ะ
คือเขามีบุฟเฟ่ด้วยแต่ว่าแบบ à la carte ก็มีแต่ที่พี่ชอบตอนนี้คือน้ำซุปเพราะน้ำซุปเขาไม่เหมือนพวกหม่าล่าร้านอื่นเลยอ่ะเป็นพะโล้ต้นตำรับกับพะโล้หม่าล่าของด้าเป็นไร
หอมมาก ของด้าเป็นพะโล้เห็ดแล้วก็หม่าล่าพริกเขียวค่ะ อุ้ยอร่อยนะมันมี feel แบบมะลิมะลิ
ทานเนื้อกำลังมาใช่ไหมแล้วคือวัตถุดิบเขาอ่ะมีแบบเป็นร้อยอย่างนะคุณผู้ชมแล้วมันจะมีพวกวัตถุดิบที่ในร้านหม่าล่าทั่วๆไปไม่มีคุณผู้ชมพวกของที่เขาไว้ตุ๋นพะโล้เนี่ยร้านหม่าล่าร้านอื่นไม่มีจริงๆ
ปกติไม่มี เนื้อครับเย้เนื้อมาแล้ว
เมื่อกี้ผมชิมน้ำซุปพะโล้หม่าล่าเข้าไปแล้วมันมีกลิ่นพะโล้แล้วมันก็เป็นน้ำซุปหม่าล่าที่สดได้อะ
นี่กลิ่นหอมมากเลยนะคะหม่าล่าพริกเขียว
หม่าล่าพริกเขียว
นี่นะคะเนื้อ รส
เลิศ
เรียกเรีย อร่อยมากค่ะมันนิ่มมากเลยนะแล้วยิ่งพอมันอยู่ในซุปหม่าล่ามันจะแบบมีกลิ่นหม่าล่าเบาๆแล้วผสมกับน้ำจิ้มอ่ะมันอร่อยมาก
สำหรับการสั่งอาหารนะคุณผู้ชมคือเราสามารถสแกน QR สั่งอาหารก็ได้รถไฟก็จะมาเสิร์ฟมันมีเมนูนอกเหนือจากบนสายพานด้วยไงเราจะมีการเลือก Great Food กับ Good Taste
ค่ะ
ร้านแรกพี่เลือกให้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวร้านต่อไปพี่ให้ด้าเลือกบ้างนะ
อ่ะยังไงสิคะ โอเคได้
ร้านนี้เล็กให้ Great Food ก็คือพวกเนื้อสัตว์คุณผู้ชมผมรวมถึงพวกของตุ๋นเขาตุ๋นมาหอมมากแล้วก็ดีมากส่วน
อร่อย
Good Taste เนี่ยให้น้ำซุปพะโล้สูตรต้นตำรับของเขาอยู่แล้วเพราะว่าหอมพะโล้แล้วก็แบบมีเผ็ดขึ้นมานิดนึงจริงๆมีน้ำซุปให้เลือกตั้ง7อย่างนะคุณผู้ชมลองมาเลือกกันได้
เทโจทย์นะคะร้านนี้นะ
อ๋อที่หยิบมากันแล้วนะคะ
คือคิดอะไรตรงนี้ใช่ไหมพี่เก่งเลขโคตรพูดเลย
หรอหนูก็เก่ง เฮ้ยพี่เล็ก เฮ้ยนิสัยไม่ดีเลย
เอ้ย ของผมเท่าไหร่80
539 บาท
โอ้ยใกล้เคียงมาก
ขาดไป 60 ป่ะ
จ้ายอดก็คือ623 บาทพี่อแมนด้าชนะ
ไม่เอาช่างมันไปร้านต่อไป
ไม่เตรียมเล
Active ไง
ยอ๋อ active
Active เพราะเราแข่งขันกันวันนี้ร้านที่2ด้ามาทีต้องกินให้หนักจัดให้เต็มครับผมตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านโออิชิบุฟเฟ่ครับผมร้านนี้ดังอยู่แล้วทุกคนรู้จักซึ่งตอนนี้เข้ามาในคอนเซ็ปต์
ค่ะ อืม
Happiness All Around ค่ะสาขาเนี่ยที่ The Mall Life Store บางกะปินี่เขาเป็นสาขาเดียวที่บริการเป็นแบบบุฟเฟ่
ค่ะ อือหือ
อาหารญี่ปุ่นแล้วก็นานาชาติด้วย
โอ้ย
ซึ่งก็มีให้เลือก3แบบก็คือมี Happy Buffet 499 นะฮะ
ค่ะ
Delight Buffet จะเป็น 699 แล้วก็ Delight Plus Buffet ซึ่งวันนี้เราจะกินแค่
ไป
Happy พอ
งั้นพี่เล็กกิน Happy ด้าเนี่ยจะกิน Delight Plus
ไม่ได้มันมาด้วยกันมันต้องกินเหมือนกัน Happy กินประหยัดนิดนึงดิ
ดิก็ Delight Plus ไปเลยไหนๆมาแล้วเรามากินบุฟเฟ่ต์กันแล้วโอ้โหพี่เล็กไม่ใจเลยว่ะ Delight Plus
ตามนั้นตามนั้นตามนั้น นี่อันนี้ได้ยินว่าได้ชอบอาหารเม็กซิกัน
เป็นคนชอบอาหารเม็กซิกันมาก แล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนฟิวชั่นใช่ไหมคะ มันจะมีความแบบผสมผสานเม็กซิกันกับญี่ปุ่น
ปัง
ปังชนค่ะ อุ้ยเลยเหรอ
มันก็เข้ากันได้เนาะ
อืมอร่อยมาก มีข้าวด้วยข้างใต้
หวานเจี๊ยบดีอ่ะเขาให้ข้าวน้อยอ่ะเป็นร้านบุฟเฟ่ที่จริงใจ ทำถึงแล้วหอยมาแบบเย็นๆสดมาก
มันต้องเย็นๆนะถึงจะอร่อย
เอาเรามานี่เลยดีกว่าอาหารเมนูพิเศษทำร่วมกับเชฟเฟิร์สมาสเตอร์เชฟอันนี้เป็นทูน่าทาทากิลาบเหนือซอสยูสุ อร่อยจริง
มันมีความแบบเปรี้ยว
เผ็ดนิดนึงนะแต่มันเป็นความเผ็ดที่สดชื่นอันนี้เป็นซูชิเนื้อฮารามิรมควันครับผมแล้วมาเสิร์ฟพร้อมกับซอสแกงฮังเล
ๆ อร่อยค่ะ
มันเป็น mix ที่โอเคมากเลยอะ
นอกแกงฮังเลมันจะมีความแบบเผ็ดๆแต่แบบมีหวานนิดๆหอม
หอมๆเปรี้ยวๆอีกเมนูหนึ่งแต่นี้เป็นของหวานอันนี้เป็นมูสครีมชีสมันม่วง
ๆขอบคุณค่ะ
มาพร้อมกับ crumble งาขี้ม่อน ชอบอ่ะอันนี้ชอบอ่ะมันหวานอ่อนๆอ่ะ
แต่ว่า กลิ่นมันม่วงหอมมากเลยอ่ะ
มันหอมๆมะพร้าวด้วยปะ คือมีถึงแค่31กรกฎาคมนี้หรือของจะหมดเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่เหมือนว่าเขาจะมีเกมด้วยนี่
เกมอะไรคะ
แห่งความปราณีต
แล้วแต่พี่เล็กจะคิดเลย
พี่เป็นคนแกะกุ้งเก่งเบอร์ต้นๆของประเทศ
เด็กภูเก็ตค่ะซีฟู้ดมาตั้งแต่เกิดแกะกุ้งเป็นตั้งแต่เกิด
เอา3 2 1
อะไรล่ะ
<laughs> ตื่นเต้น เอ้า เลย
พี่เป็นคนแกะกุ้งเก่งเบอร์ต้นๆของประเทศเบอร์ต้นๆของประเทศ
โอ้พี่เล็กคุยวาซาดิบดีเอามาชิมกันดีกว่า อร่อยมากหวานมากเลยค่ะ
หมายถึงอาหารเหรอคะ
ชัยชนะ
ร้าน2ยังแพ้อยู่นะครับเลือก Great Food Good Taste เลยพี่เลือก Great Food ให้หนูเลือก Good Taste นะ พี่ให้3เมนูของเชฟเฟิร์ส
ค่ะ
มันผ่านการคิดค้นของเชฟเฟิร์สมาสเตอร์เชฟของเรา perfect จริง
สำหรับด้านนะคะ Good Taste ก็ต้องเป็นแน่นอนนี่เลยค่ะทะเลถังซอสมันกุ้งนะคะก็น่าจะอร่อยเป็นพิเศษเพราะว่าชัยชนะที่เราได้มา เป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากนะคะแล้วเขาเนี่ยให้ซีฟู้ดเยอะมากๆวันนี้มันตื่นมาก็อารมณ์ดีเลยอะ
เรามีอีก 3ร้านได้ไปร้านต่อไปดีกว่า
เอาละค่ะ อันนี้แค่อยากจะพูดนะคะ ถ้าได้ชนะอีกร้านเดียวเนี่ยละเลยนะ
list ที่ 3 ของเราในวันนี้ครับผมอยู่ที่ร้าน
เปลี่ยนเรื่อง
ฮาซอลคือร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารเกาหลีแบบมินิมอลซึ่งเขาจะเป็นอาหารที่แบบเมนูยอดฮิตของเกาหลีไว้ที่นี่หมดแล้ว
ของเกาหลีฮะ
แต่จะเสิร์ฟมาแบบมินิมอลซึ่งมีทั้งแบบ à la carte เป็นจานเดียวแล้วแบบเป็นเซตด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าพอเข้าไปมองดูที่ร้านแล้วนะคะ อย่างแรกเลยที่เห็นแล้วเตะตามากก็คือการตกแต่งของเขาที่แบบอยู่ร้านคาเฟ่ที่เกาหลีนะคะได้คิดว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายรูปเซลฟี่ใดๆนะคะ มากินก็มาถ่ายรูปได้ด้วยสวยงามค่ะ
ไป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  มาเลยดีกว่าแต่อาหารน่ากินมากนะครับผมแต่ว่าด้าเขาไม่กินหมูครับผมด้าไม่กินหมูก็เลยเดี๋ยวจะให้ด้ารีวิวไก่กับปลาหมึกไปซะ
มา อาหารน่ากินมากค่ะ ครับ
แต่เรื่องหมูเนี่ยยกให้พี่เซตเขาก็จะมาเสิร์ฟแบบมีเครื่องเคียงด้วยนะนี่มีไข่นกกระทา
สาหร่าย
สาหร่ายและถั่วงอก มันหอมเลย อร่อยหมูสามชั้นเขาแบบเด้งๆเลยอะแล้วหอมมากด้วย
อร่อย พี่เล็กกินเยอะๆนะ
ทำไมอ่ะ
เยอะๆไงอร่อยไง
อร่อยปะ เมนูต่อไปหมูหมักซอสบูโกกิย่างถ่านชิมเปล่าๆก่อน ต้องกินกับข้าวเลยอันนี้ที่เด็ดหมูนุ่มๆหอมๆซีอิ๊วหวานนิดๆ
มาค่ะ อันนี้เป็นเมนูไก่ทอดนะคะ พี่เล็กอร่อยเขาทอดแบบกรอบมากอ่ะ
หรอ
มันหวานหวานแต่มีความแบบซีอิ๊วนิดๆอ่ะ
เขาทำกรอบมากรสชาติเป็นแบบน้ำผึ้งอะไรเงี้ย
หวานหวาน
เลือก Great Food Good Taste ผมให้ Great Food อันนี้มันอร่อยมากจริงอันนี้กินได้เรื่อยๆเลยส่วน Good Taste อันนี้ Pork Belly Barbecue อันนี้คือแชมป์ทั้งตัวเนื้อหมูทั้งความหอมถ่านน้ำจิ้มอะไรมันเข้ากันอย่างดีครับผมว่าอันนี้เรียกว่าทุกคนอ่ะชอบมากแน่สองเมนูเนี่ย
มันก็อร่อยนี่กลมกล่อมเหมือนกัน
มันอร่อยหมดเลยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นมาลองกันค่ะ
แข่งอะไร
ใครที่เริ่มกินคำแรกก่อนอ่ะแพ้
มันหอมเลย ด้ารู้ดิ
ไม่รู้ดิ
ไม่งั้นพี่ตอนพี่กินด้าหัวเราะทำไม
พี่เล็กกินเยอะๆนะ ตะเกียบหนูอยู่นู่น
ตอนพี่กินคำแรก อ๋อตอนนั้นหัวเราะเพราะตะเกียบเหรอ
เออหัวเราตะเกียบไม่อยู่กันนี่ก็เลย
ใช่เพราะว่าจานที่ได้อยู่นี่ไง
ก็ไม่ให้ด้ามีตะเกียบด้ากินก่อนได้ไงอ่ะแย่ แย่มากอ่ะจู่ๆก็ถือว่าเป็นคนมีมารยาทให้พี่กินก่อนอย่างนี้เลยโอเค ไปเลยที่สี่ ด้านะด้า โอ้ย เราอยู่ที่โอ้กระจูครับผมก็คือเขาเป็นร้านที่เขาปลูกผักเองนะแล้วเป็นผักออร์แกนิกทั้งหมดแล้วก็ไม่มีสารเคมีในการดูแลผักเลยหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยร้านเขาต้องมีแต่ผักเหรอไม่ใช่จ้ะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาสร้างสรรค์เมนูมาแบบน่ากินมากทุกอย่างแล้วก็ยังมีสำหรับแบบคนที่เป็นเวจเทเรียนด้วยคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์จะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เอาไม่รู้ค่ะพูดเห็นพูดอยู่เอาไปพูดได้จบก่อน
พูดจบแล้ว
เอาจบแล้วเหรออ๋อโอเคค่ะเป็นร้านที่ชอบมาทานบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยค่ะ
มีเกมด้วยพี่รู้เกมแล้วร้านนี้ ไม่บอก ด้าง่วงแล้วมันถึงคราวที่ผมจะต้องพลิกเกมแล้วแหละด้านำอยู่ 3-0 ก็จริงแต่มันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่พนักงานก็คิดเลขผิดมั่งอ่ะกุ้งตัวเมียมั่งอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ขอโอกาสได้ไหม <laughs> จะเห็นว่าวันนี้บนโต๊ะที่ร้านโอกระจูของเรามีสมูทตี้มาเยอะมากเราจะแข่งกันกินสมูทตี้ที่พี่อยากจะบอกเนี่ยคือนี่พี่พกหลอดมาจากร้านเมื่อกี้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้บอกกติกาเลย
ภายในเวลา15 วิใครกิน
อันนี้บอกให้อันนี้บอก
โอเค
เขาต้องบอก
แต่อันนี้เล็กขอเองมีหลอดใหญ่ กับหลอดเล็ก
อืม
พี่จะให้หลอดใหญ่กับด้า
อ่าฮะ
พี่จะกินหลอดเล็ก
อ่า
ถ้าพี่ชนะพี่ขอ2 คะแนน
ให้ก็ได้ <laughs> เขาอยากชนะมากเลย
ได้กินอันไหนอันนี้เป็น mixed berry yogurt smoothie กับอันนี้เป็น
ค่ะ
strawberry avocado
ขอ mixed berry ได้ไหมคะ
ได้
2 3
เอลเย็นมาก เออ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 อ่าเก่งมาก
ตกใจเลยเมื่อกี้ตอนด้าดูดมันแบบมันบวบบวบลงไปเลยอ่ะมันลดเร็วมากเลยน่ากลัวมาก
เก่งมากตบมือให้เขาหน่อยตบมือให้เขาทุกคนตบมือให้เขาหน่อย
3-2 นะ ยังมีสิทธิ์ตีเสมอนะโอเคสำหรับร้าน
เย็นมาก
โอกระจูนะครับผมเดี๋ยวเราไป list ต่อไปเลยดีกว่า
ฮะ
ยังกินไก่ก่อน
ยังไงก่อนแต่ไก่หอมจริง
American Hot Spicy Chicken มาเสิร์ฟพร้อมกับซีซ่าสลัด
อร่อยมาก
แป้งที่ทอดกรอบมันแบบดีมากหอมเครื่องเทศแล้วก็เข้มข้นมากอ่ะ
เอาจริงไม่ต้องแค่ไก่นะเฟรนช์ฟรายอร่อยมากพี่เล็ก
<laughs> อร่อยมาก
ก่อนนี้ลองนี้ก่อนข้าวโพด
ข้าวโพดเป็นไงครับ
อร่อยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า575 บาทก็จริงแต่ว่ามา1 2 3 อย่าง
สามอย่างเลย
พี่ว่ากินได้3 คน
แล้วกินสามคนแบบอิ่มด้วยนะคะ
แรปของโอกาจูเนี่ยดีมากจริงๆแล้วเขาเริ่มต้นแค่95 บาท อร่อยทุกอย่างอ่ะ
อือหือ
จริงๆมีอย่างหนึ่งที่อยากให้ลองอันนี้คือมัทฉะอะโวคาโดให้ด้าลอง
นะคะ ไง
โอกาจูนี่สิเขากำลังจะมีร้านใหม่ก็คือร้านโอจูสคือจะขายเป็นเน้นน้ำอย่างเดียวเป็นเครื่องดื่มอย่างเดียว
นั่นนะ จริงก็ดีนะคะเพราะว่าน้ำเขาอร่อยมาก
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำปั่นสมูทตี้น้ำผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสาขาแรกของเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่
อืม
The Mall Life Store งามวงวานแล้วก็กำลังจะเปิดสาขาที่
อื ม
2 ที่ The Mall Life Store บางกะปิ
โอเค
Great Food เรายกให้ American Hot Spicy Chicken เสิร์ฟมาพร้อมกับซีซ่าสลัดแล้วก็ Corn Ribs ครับผม
เพราะว่ามันมาทั้งหมดเป็นเซต3อย่างเลยก็มีซีซ่าสลัดมีข้าวโพดแล้วก็มีไก่รวมถึงเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะแล้วก็เป็น
ทั้งอร่อยและคุ้มค่า
value ที่ดีมากๆ Good Taste นะคะได้ให้ตัวนี้เลยค่ะเป็นมัทฉะอะโวคาโดนะคะครีมมันๆอร่อยมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนมาลองชิมดู
เนาะ สถิติคะแนนรวมตอนนี้นะครับผมมานับด้าม3คะแนนอเล็กเทเดต2คะแนนมาดูกันว่าร้านต่อไปอเล็กเทเดตจะตีตื้นขึ้นมาเป็น3-3ได้หรือเปล่าเจอที่ list ที่5ครับผม
ไปค่ะ
Energy พี่เยอะมากตอนนี้เพราะว่าตอนนี้พี่ตีตื้นมาเป็น2-3แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี้ครับผมแฟมไทม์ร้านนี้พิซซ่า lover พาสต้า lover ห้ามพลาดเด็ดขาดอย่ากดข้ามเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้าน Homemade Steak and Fresh Pasta เลยแล้วที่สำคัญเขาเป็น Homemade จริงๆนู่นกำลังนวดแป้งพิซซ่าอยู่ฝั่งนู้นเลย
ข้างในเนี่ยบรรยากาศดีมาก มันเหมือนแบบเป็นที่สำหรับให้ทุกคนมา hang out มา chill ได้นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือ อิ่มจัดหนักยกก๊วนด้วยค่ะ
เข้าไปเลยดีกว่า
ปะ
รีบไปทำคะแนนอีกหนึ่งคะแนนดีกว่า คุณผู้ชมคิดดูเมื่อกี้ด้าไปนั่ง search Google ว่าหั่นพิซซ่ายังไงให้ได้6ชิ้น
เดี๋ยวอยากจะถามทุกคนว่าเชื่อไหมที่พี่เล็กพูดเนี่ย
เพราะว่าก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวร้านแฟมไทม์นะครับผมเรามีเกมสุดท้ายของการแข่งขันโอลิมปิกแชมเปี้ยนในวันนี้ ไปฉุบ1เป้าใครชนะได้เลือกเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ พี่เล็กอย่าคิดเยอะ
งั้นพี่เอาอันนี้
โอเคจบ
ทำไมมันไม่ลอยเดิมอะ
อุ๊ยได้เสร็จแล้วอะ
อันไหนสวยกว่าครับ อันนี้สวยกว่า
อะไรขนาดนี้อะพี่เล็ก
มารีวิวกันเถอะ
happy ละ happy ละ
อันนี้เป็นพิซซ่าทรัฟเฟิลนะครับผม
ชอบมาก อร่อยมาก นี่ชอบแป้งเขามากนะ
เพิ่งทำ
มันแบบนุ่มๆมันอร่อยมาก
แป้งนุ่มๆ ต่อไปพิซซ่า burrata Black Forest Ham
นี่เป็นคนชอบบูราต้ามาก
คนนี้สดชื่นมาก
อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก
พิซซ่าไปแล้วตัวพาสต้าแล้วกันครับผม pappardelle truffle cream ครับผม นอกจากพิซซ่าทำสดๆแล้วเส้นเขาก็ทำสดๆเหมือนกัน
เป็นคนชอบเส้นพาสต้าสดมากๆ เพราะว่ามีความกรุบกรุบหนุบหนุบอร่อย
Great Food ให้อะไรครับ
ให้เป็นทรัฟเฟิลค่ะ เพราะว่ากลิ่นทรัฟเฟิลเนี่ยดีมาก กัดเข้าไปเนี่ยชีสแบบฉ่ำๆค่ะ
ส่วน Good Food ผมให้นี่ pappardelle truffle cream ครับผมเส้นเขาอร่อยมากเขาให้แบบตัว
ฉ่ำมากใช
เนื้อแฮมเบ่อร์กมาด้วยอร่อย
อร่อย
ร้านนี้อร่อยจริงแฟมไทม์อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนกันที่อื่นเพราะในนี้เดี๋ยวมันเออกระเริก ในที่สุดครับผมด้วยความที่เสมอกันก็ถือว่าเป็นผู้ชนะทั้งคู่แล้วกันงั้นผมขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับผม
งงมาก แต่มันเข้ากับเสื้อนะเข้ากับเสื้อ
พี่เป็นตัวแทนให้ไง พี่เป็นตัวแทนให้ในการรับมอบเหรียญ
โอเคค่ะ
ของ The Mall Life Store บางกะปิในวันนี้แต่วันนี้นะครับผมสมกับเป็น Flavors of the Season จริงๆครับผมความอร่อยจัดหนักแห่งฤดูกาลซึ่งวันนี้เนี่ยขอบคุณด้ามาก นี่ก็ปล่อยให้พี่ชนะก็ไม่หือไม่อือไม่อะไรเลยแบบพี่จะชนะก็เรื่องของพี่อย่างเงี้ยหรอ
คือเห็นว่ามันเป็นปมอะไม่ <laughs> ทำให้มันลึก
อิ่มอร่อยแล้วก็สนุกมาก ๆ ที่ได้มาแข่งขันกับทาง
ค่ะ
Amanda Chalisa of Dam Thailand ด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็เป็นสุดยอดนักกินเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ดีลสุดคุ้มที่ทุกคนจะได้รับไปครอบครอง นั่นก็คือ Flavors of the Season ความอร่อยจัดหนักแห่งฤดูกาลครับผม เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ Make a List Eat with Alex
Make a list, eat with Amanda.
Alex
Amanda.
Alex
Amanda.
ต้องลาไปก่อนนะครับผม Alex
Amanda.
เห็นไหมเห็นไหมผิดผิดโดนเลย
Amanda เห็นไหมพี่ผิดไง
โดนเลยโดนเลย โดนเลยลาไปก่อน อย่าลืมติดตามกันได้ทุกช่องทางนะผม IG The Mall Thailand แล้วก็ Facebook YouTube TikTok ที่ The Mall Group ครับผม
ครับ
EP หน้าจะมีใครมาหรือผมจะไปคนเดียว หรือว่าจะมี
ขอคนแบบชอบแข่งอีกได้ป่ะอาทิตย์วีคหน้าใครก็ได้อะ
คราวที่แล้วก็ไอ้มาร์ชด้านี่ก็มาชอบแข่งเฉยเลย ไม่คิดว่าจะชอบแข่งขันขนาดนี้
คนต่อไปขอเอาหนักกว่าเดิมนะคะ
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับผม Make a List Eat with Alek
อแมนด้าค่ะสวัสดีค่ะ มีกลิ่นหม่าล่าเบาๆ แล้วผสมกับน้ำจิ้มอ่ะ มันอร่อยมากมันนัว
ผมบ้างผมบ้างผมบ้าง นี่ อะไร
ขอจะช่วยหน่อย
วันนี้พี่ตีได้เป็นคู่แข่งมาจู่ๆมาให้หยิบทิชชู่ให้ไม่ได้นะ
โอ้ย
ถ้าเกิดพูด
แซลมอนกุ้งย่าง
ถ้าพูดได้ให้1คะแนน ห้ามห้ามห้ามทวน
แซลมอนกุ้งย่างซอสครีมผักโขมอบมันฝรั่งออร์แกนิก
อบมันฝรั่ง
ออร์แกนิกมันฝรั่ง